โรงเรียนบ้านคูบเลขที่ 199 หมู่ 10 ตำบลคูบ อำเภอน้ำเกลี้ยง จังหวัดศรีสะเกษสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต
ที่
1
น่าเคารพและก็น่ารักจริงๆนะครับ เอาเป็นนั้นว่า ลูกเสือครับปีนี้ทำท่าว่าจะสนุกนะครับ ก็ดูแล้ว การ เข้าค่ายลูกเสือปีนี้คงจะราบรื่น สังเกตได้จาก พิธีการของเรา ในที่โล่งแจ้งอย่างนี้ปกติแล้ว การจุด ธูปเทียนจะเป็นไปด้วยความ ค่อนข้างที่จะมีอุปสรรคแต่ว่าเกิดจากง่ายได้ไม่มีสิ่งที่จะเป็นอุปสรรคขัดขวาง
ของท่านรองและผู้กำกับทุกท่าน
ลูกเสือที่รักทุกท่านครับก็เข้าใจว่าลูกเสือทุกคนนี้ คงรอวันนี้นะครับมาเป็นแรมปี นะครับ ก็มองดูแล้วการเตรียมค่าย อะไรต่างๆนี้ก็คงพอประเมินได้ระดับหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเป็นความอลังการที่ท่านรองได้ทุ่มเทให้กับพี่น้องลูกเสือทุกคนนะครับ จากการสังเกตดู ก็จะบ่งบอกถึงศักยภาพของแต่ละค่ายได้พอสมควรนะครับ แต่อยากจะฝากนิดหนึ่งว่า ข้างหน้าและข้างหลังมีความสะอาดและความเรียบร้อย ให้เป็นเหมือนกันนะครับก็ให้ลูกเสือทุกกองทุกค่ายได้ตรวจสอบพื้นที่ของตัวเอง อยากจะฝากลูกเสือสักเล็กน้อยนะครับว่าการทำอะไรต่างๆก็ต้องมีเป้าหมาย นะครับ ใช่วันนี้หลายๆคนคงจะตั้งเป้าหมายตัวเองที่ความสุขความสนุกเพราะว่าเป็นสิ่งที่ โหยหามาพอสมควรแล้ว นอกจากกิจกรรมกีฬาภายในก็คงจะเป็นกิจกรรมนี้แหละ ที่ลูกเสือทุกคน ที่เป็นนักเรียน ได้คิดว่าในชีวิตความเป็นนักเรียนของเรา อยากจะร่วมมากที่สุด ถ้าผมย้อนเวลาได้ก็อยากจะไปเป็นลูกเสือ ในวันนี้สักครั้งหนึ่ง นะครับแต่ก่อนคิดถึงตั้งแต่อดีตที่เคยเป็นลูกเสือมาลำบากนักเรียน ตื่นแต่เช้าตีสี่ตีห้า ก็ปลุก ญาติผู้ใหญ่ให้เตรียมข้าวเตรียมอะไรต่างๆนี่ขณะเดินทางไปที่